สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิดีทัศน์เกี่ยวกับห้องสมุดค่ะ ค่ะ สมาชิกของพวกเรามีดังนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงเบญญาภารุ่งเรืองค่ะ และคนที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงนิภาพรแสนกล้าค่ะ และคนที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชนิชาระยาย้อยค่ะ และคนที่สี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงดวงเนตรอินทรกำแหงค่ะ
ค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ค่ะ มารยาทในการใช้ห้องสมุดนะคะ หนึ่ง. แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยค่ะ สอง. ไม่ส่งเสียงดังค่ะ สาม. ห้ามนำอาหารหรือเครื่องดื่มเข้ามาในห้องสมุดค่ะ สี่. เมื่ออ่านหนังสือเสร็จแล้วให้นำมาวางไว้ที่เดิมค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือมารยาทในการใช้ห้องสมุดนะคะ
สำหรับมุมนี้นะคะ
สวัสดี
ก็เป็นมุมสำหรับอ่านหนังสือการ์ตูนนะคะ
สำหรับประโยชน์ในการอ่านหนังสือการ์ตูนนะคะ ได้แก่ หนึ่ง อ่านเพื่อความบันเทิงค่ะ
สอง อ่านเพื่อความคลายเครียดค่ะ
สาม สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ขอเชิญไปมุมที่สองได้เลยค่ะ
ขอเชิญไปมุมที่สองได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับมุมที่สองนะคะ เป็นมุมเกี่ยวกับนวนิยายค่ะ นวนิยายของเรานะคะ ประโยชน์ของนวนิยายนะคะ หนึ่ง. เพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับการอ่านหนังสือค่ะ สอง. เพื่อความบันเทิงค่ะ สาม. เพื่อความสนุกสนานค่ะ ต่อไปเชิญไปพบกับมุมที่สามกันเลยค่ะ ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับเบ็ดเตล็ดและความรู้ทั่วไปนะคะ ก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับการออกแบบและการสร้างเว็บไซต์ค่ะ มุมต่อไปเราไปพบกับมุมปรัชญาและจิตวิทยาได้เลยค่ะ
สำหรับมุมที่สี่นะคะ ก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับปรัชญาและจิตวิทยานะคะ ในมุมนี้นะคะก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับหมอดูทำนายฝันนะคะ เกี่ยวกับพระไตรปิฎกและหนังสืออื่นๆนะคะ ต่อไปขอเชิญไปมุมที่ห้าค่ะ
สำหรับมุมนี้นะคะ มีชื่อมุมว่ามุมศาสนานะคะสำหรับมุมนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาและก็บทสวดมนต์ต่างๆนะคะ ต่อไปไปพบกับมุมที่หกได้เลยค่ะ
ค่ะ มุมนี้ก็เป็นมุมเกี่ยวกับศิลปะและนันทนาการนะคะ มีหนังสือเกี่ยวกับกีฬากรีฑาค่ะ และอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ ต่อไปเราไปพบกับมุมวรรณคดีกันเลยค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับวรรณคดีไทยนะคะ ก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับสุนทรภู่และหนังสืออย่างอื่นอีกมากมายค่ะ ต่อไปเราไปพบกับมุมประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ได้เลยค่ะ
มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์นะคะ มุมนี้นะคะก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับการย้อนรอยประวัติศาสตร์สิบประเทศในอาเซียนนะคะ และมีหนังสือเกี่ยวกับ อยุธยาและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ต่อไปไปพบกับมุมวิทยาศาสตร์กันเลยค่ะ
ค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ มุมวิทยาศาสตร์จะมีหนังสือเกี่ยวกับตะลุยโจทย์ฟิสิกส์ค่ะ ค่ะ มุมต่อไปเราไปพบกับมุมยืมคืนกันได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็พบกับมุมยืมคืนนะคะ มีกฎสองข้อดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง ยืมได้วันละสามเล่มต่อเจ็ดวันค่ะ สอง ส่งช้าเกินกำหนดปรับวันละหนึ่งบาทต่อเล่มค่ะ